ความทุกข์ของครีเอเตอร์กันนะครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดีเอ่อเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีผ่าน หน้าจอนะครับโทรศัพท์เนาะ นะครับ สวัสดีกันนะครับ มื้อนี้นะครับบ่าวนัทก็จะมาเว้านะครับ ถึง ความทุกข์ของ ครีเอเตอร์เฮาเนาะ นะครับ ความทุกข์กัน เป็นหยังเพิ่นว่าจะมีความทุกข์ว่าซั่น นะครับ ก่อนเฮาสิผ่าน นะครับเป็นครีเอเตอร์มือใหม่ ก็คิดกันคิดยาก เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ผู้ติดตามครบ นะครับ ครบห้าร้อย ครบพันห้าพัน นะครับกว่าสิคิดจั่งใดจั่งสิหาได้ถึง อ่า หกหมื่นนาที นะครับคิดแบบใดจั่งสิผ่านข้อสอง แม่นบ่พี่น้อง นะครับ พอผ่านมาแล้วก็ยากอีก นะครับ คิดหาคอนเทนต์ คอนเทนต์แบบใด หมู่สิเบิ่ง นะครับ คอนเทนต์แบบใดสิได้ยอดวิว อ่าพอได้คอนเทนต์ไปแล้ว ก็คิดยากนำเหรียญอีกพี่น้อง นะครับ เฮ็ดลงไป เหรียญบ่ขึ้น นะครับ เฮ็ดลงไปแล้ว มีคนเบิ่ง แหน่บ่มีคนเบิ่งแหน่เพิ่นว่า นะครับยากกับเหลืองยากกับแดง ย้านถูก ระแวงไปเบิด นะครับสงสัยไปเบิด ลงคลิปปุ๊บเขาเช็คปั๊บ นะ นะครับ เหรียญนี่ กดเบิ่ง แทบทุกชั่วโมง เนาะ นะครับ กว่าสิผ่านได้ ก็ว่ายากแล้ว นะครับผ่านมาแล้ว ก็ยังยากกว่าเก่าอีก นะครับ สู้กันเด้อพี่น้องสู้ๆครับ นะครับ สู้กันไปนะครับสู้กันไปเนาะ เงินกลางอากาศ นะครับเฮ็ดไป นะครับ ยันอยากสิบอกพี่น้องว่าบ่ต้องไป อ่าอันนี้มันหลายเนาะนะครับ พวกนี้เดี๋ยวมันก็ขึ้นไปเองนะครับ เรื่องยอดเหรียญเนาะนะครับ มันบ่ขึ้นมื้อนี้เดี๋ยวมันก็ขึ้นมื้ออื่นนะครับ เดี๋ยวก็ปรับนะครับ คลิประบบกำลังนำส่งเนาะถ้าเราไม่ทำผิดอะไรนะครับ ก็ทำคลิปลงไปเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอนะครับ เดี๋ยวก็มีเหรียญขึ้นมาเองนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำความผิดเนาะนะครับ ถ้าพี่น้องเฮาอ่าเห็นว่าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ สวัสดีครับ